ทีดีดีเซเว่นมับเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา นาโปลีชนะปิซ่า สามสอง ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีกหนึ่ง มาร์เซย์ชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลสเปนลาลีกาสอง บูโกส ซีเอฟ เสมอกรานาดา หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ มิลวอลล์ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก กาลาตาซารายชนะคอนยาสปอร์ สามหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส สปอร์ติ้งลิสบอนชนะโมไลเลนเซ่ สามศูนย์ ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอสเตอร์ดีวีซี อาแซดอันมาเยาวชนแพ้เดอะกราฟชัฟ หนึ่งสาม ยองพีเอสวีไอโฮเฟนชนะเดนบอส สามศูนย์ จอง เอฟซีอูเทชแพ้แคมเบิร์กลิวาเดน สองสี่ ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก แลนเดอร์ เอฟซี ชนะนอร์ทเยลัน สามศูนย์ ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น เซนต์แพทริกแอตเลติก ชนะคอกซิตี้ สี่ศูนย์ กันเวย์ยูไนเต็ดแพ้สลิโกโรเวอร์ ศูนย์หนึ่ง ด็อกเฮด้ายูไนเต็ดชนะเชลบอร์น สองหนึ่ง วอเตอร์ฟอร์ด เอฟซี แพ้แชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งสอง ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน ไอ เอฟ เค วานาโม แพ้ฮัมสตัส หนึ่งสอง ไอ เอฟ เคนอร์โคปิงชนะ เอ ไอ เค เฟมติส สามหนึ่ง ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก พาโก เอฟซี เสมออัลมาสลี ศูนย์ศูนย์ เปโตรเจสเสมอกาฮัสเอลมาฮอลา ศูนย์ศูนย์ มัส เอฟซี ชนะอันอิติฮัดอเล็กซานเดรีย หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีก พี เอฟ ซี โซชิแพ้ ซี เอส เค เอส มอสโก หนึ่งสาม ผลฟุตบอลโปแลนด์ลีกาวัน ลาชอโซชนะโครบีโกโก สองหนึ่ง ผลฟุตบอลบัลแกเรียเฟิร์สโปรเฟชชั่นแนลฟุตบอลลีก อาดาคาซารี แพ้เชอร์โนโมเลวานา ศูนย์หนึ่ง โบเตฟวลาซาเสมอ ซี เอส เค เอ โซเฟีย หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีก เอฟซี โอโบลอนเคียฟ แพ้คาพาตี้ลวิฟ ศูนย์สอง ดินาโมเคียฟ เสมอ เอฟซี อเล็กซานเดรีย สองสอง ชัคตาโดเนตสก์ชนะซอยาลูฮาน หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลคูเวตพรีเมียร์ลีก อันจาราเสมอคาสมา สองสอง อัลคาสเซียฮาวาลีชนะอัลฟาฮาฮี ห้าหนึ่ง ผลฟุตบอลไซปรัสดิวิชั่นหนึ่ง โอโมเนียนิโคเชียชนะ เอ อี แอล ลิมาโซ ห้าศูนย์ เอ อี เค ลานากาชนะอาริสลิมาซอน สามสอง ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียคิงคัพแชมเปี้ยน อัลบูกิลียา เอฟซี แพ้อัลโคลูด หนึ่งสอง ผลฟุตบอลคาซัคสถานพรีเมียร์ลีก ไครัตอัลมาตี้ชนะ เอฟซี เซนิต สามหนึ่ง ผลฟุตบอลลัตเวียเวอร์ลีกา เอฟเค ออดาชนะ เอสเค ซูเปอร์โนวา สามสอง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง ฟินฮาฟแพ้เวกฟอร์ด เอฟซี หนึ่งสาม แอตโลนทาวน์เสมอ เคอรี เอฟซี ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีก วาลูเรยาวิก เสมอ เบรดาบิก หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลเวียดนามลีกหนึ่ง นินบิน เอฟซี ชนะนำดิน เอฟซี สองศูนย์ ผลฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกา เอฟเค ซิกเซเลดาเสมอ เมทาล็อกโลบัสบูคูเลสติ สองสอง ดินาโมบูคาเรสต์เสมอ ฟารุนคอนสแตนตา หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลโครเอเชียซูเปอร์ลีกา เอช เอ็น เค โวโควา หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ชนะลิเยกา สามสอง ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีกหญิง มุงยองซัมมูหญิงแพ้เซจอง เอฟซี หญิง ศูนย์หนึ่ง คยองจู เค เอช เอ็น พี หญิง เสมอซูวอน เอฟซี หญิง ศูนย์ศูนย์ ฮาวาชอน เค เอส พี โอ หญิง ชนะโซ เอฟซี หญิง สองศูนย์ ฮุนไดสตรีทเรดแองเจิลหญิง ชนะชังกยอง เอฟซี หญิง หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลอินโดนีเซียซูเปอร์ลีก อารีมา เอฟซี แพ้เปอร์ซิบบันดุง หนึ่งสอง บอร์เนียว เอฟซี พูซามาเนีย ชนะเปอร์ซิสโซโล หนึ่งศูนย์ สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะคะ